วันนี้ยายทำคลิปสายค่ะ เออ <laughs> ไม่มี เด็กๆให้ได้ชมกันเลย กินอาหารเสร็จพากัน หนีไป หลบร้อนกันอยู่ตรงไหนมั่งก็ไม่ทราบเลยค่ะเนี่ย ไม่อยู่ให้ยายทำคลิปเลย เออ <laughs> พาชมบอนสีนอกตู้อีกเช่นเคยค่ะ ก่อนที่จะพาเพื่อนๆชมบอนสี ยายก็จะมีเรื่องเล่าให้เพื่อนๆฟังกันนิดหน่อยค่ะ เออ <laughs> มีอยู่วันหนึ่งเพื่อนของยายที่ไม่ได้เจอกันนะนานเต็มทีแล้ว แล้วก็กลับมาเจอกันทางโลกโซเชียล ติดต่อกันทางเฟซทางไลน์ เอ่อเฟซกับไลน์นี่ดีมากเลยค่ะเพื่อนๆ ทำให้เราได้เจอเพื่อนเก่าที่จากกันไปนานได้กลับมาเจอพูดจาพูดคุยติดต่อกันได้เนาะ เขาก็โทรมาถามยายว่า ยายได้โทรติดต่อเขา แล้วก็ขอยืมเงินเขาเป็นจำนวนเงิน เจ็ดพัน บาท บอกว่าเดือดร้อนรถเสีย อืมแล้วก็เอาเข้าอู่ซ่อมค่าใช้จ่ายเป็นเงินจำนวน เจ็ดพัน บาท ก็เลยโทร มาจะขอยืม เงินเพื่อนยาย ยายบอกว่าอย่าได้หลงโอนให้ใครเป็นเด็ดขาดแล้วยายก็ถามเขาว่าแล้วจะโอนให้เขาเนี่ยโอนแบบไหนล่ะถ้าโอน ให้ ยายเนี่ยก็คือมันต้องมีชื่อนามสกุลยายขึ้นมาในบัญชีธนาคารเนาะเขาก็บอกว่าให้โอนแบบเป็นชื่อเอ่อของบัญชีบัญชีนี้เหมือนกับว่าจะเอาอ้างโอนให้ เป็นชื่อบัญชีเจ้าของอู่อะไรประมาณนั้นนะคะเพื่อนๆยายก็เอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้ทราบกันว่ามีประมาณนี้เข้ามากับ ยายซึ่งยายไม่เคยเจอเลย แล้วเสียงเนี่ยเพื่อนบอกว่าเสียงเหมือนยายมากเสียงพูดเสียงหัวเราะเหมือนมากเลยโซเชียลสมัยนี้มีทั้งคุณและโทษ ก็เล่ากันมานานพอสมควร <laughs> พาชมบอนสีกันค่ะบอนสีสภาพนอกตู้ก็จะได้ชมพาชมแต่ต้นที่เขายังพอมีสภาพความสวยให้เพื่อนๆได้ชม ก็แล้วกันเพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะ โทรม แล้วก็ล่อยหลอทิ้งใบกันไปเยอะละต้นนี้เขามีชื่อว่าฮองเฮาเป็นบอนเก่าโบราณ ใบใหญ่เงามันวับและแดงสวยมีดอกค่ะเนี่ย หน้า แล้งบอนจะชอบออกดอกค่ะเพื่อนๆใบก็ใหญ่พอสมควรเท่าฝ่ามืออยู่ค่ะ ต้นนี้หนุมานอมพระพลาค่ะ เนี่ยเริ่มมีชีวิตชีวาขึ้นมา ยายจะปรับปรุงกระถางเขาอยู่ค่ะ ทยอยทำไปเรื่อยๆนานๆได้กระถางสองกระถางก็ยังดีนะคะ เริ่มงอกขึ้นมาค่ะเนี่ยเพื่อนๆจาก ที่ทิ้งไประยะหนึ่ง งอกใบเล็กใบน้อยขึ้นมาแล้วก็อันนี้งอกขึ้นมาจากหัวใหญ่ใบก็ค่อนข้างจะใหญ่ ทนค่ะ ทนทานดีมากเลยบ่อเงินบ้านยายแล้วก็ใบจะใหญ่มากเลยนะคะ กระถางนี้ค่ะ กระถางนี้ที่ยายเคยบอกว่าเขาไม่ทิ้งกอ ก็ไม่ทิ้งจริงๆค่ะเพื่อนๆ ยายทำคลิปตอนไหนก็มีใบให้ได้ชมอยู่ตลอด แล้วก็ใบใหญ่มากเลยค่ะเนี่ย จะแล้งจะร้อนขนาดไหนไม่สนเลยค่ะเออเขามีชื่อว่าพระยาฟ้ารั่วเนี่ยค่ะ แต่เขาไม่แตกกอใบดกเลยค่ะเพื่อนๆ หน้าใบเขาจะมีความเป็นเม็ดทรายค่ะ เม็ดทรายเข้ามาในพื้นใบ ถ้าหน้าฝนนี่อุดมสมบูรณ์เต็มที่หน้าใบจะกัดแดงฉ่ำไปหมดเลยนะคะ บอนก้านดำแข็งแรงค่ะ ไม่ต้องค้ำไม่ต้องอะไรเลย สูงใบใหญ่ไม่ต้องค้ำก่อเลยค่ะ แล้วก็กระถางนี้มีความเปลี่ยนแปลงค่ะเพื่อนๆเนี่ย ใบยังดกหน้าแล้งใบดกได้ชมอยู่ค่ะ แต่สีสันเขาจะเปลี่ยนไปแล้ว ตอนที่ยายทำคลิปให้ชมตอนนั้นงอกขึ้นมาจากกระถางใหม่ๆ หลังจากทิ้งกอไป ใบนี่จะออกเป็นสีชมพูอมไปทางส้มๆ สีโอรสอะค่ะ เท้าไกรสอนเป็นบอนเก่าโบราณ แต่ตอนนี้เปลี่ยนแปลงออกมาเป็นสีหน้าใบออกมาเป็นสีเขียวอมน้ำตาลแบบนี้ละค่ะ ใบของเขานี่หูตรงนี้จะรัดเข้ามาแบบนี้ค่ะ เนี่ย โอ้ อันนี้ใบใหญ่แล้วค่ะเพื่อนๆ ใหญ่มาก ไม่ทิ้งต่ออีกเหมือนกันค่ะ ดูใหญ่กว่าฝ่ามือยายเยอะเลย ใบนี้งอกออกมาใหม่ดูลายของหน้าใบเขาเป็นแบบนี้เลยค่ะ ต้นนี้มีชื่อว่านิลนนท์ อันนี้เป็นบอนเก่าบอนโบราณที่ตั้งชื่อตามตัวละครในวรรณคดีเนาะ กระถางนี้สวนกระแสค่ะเพื่อนๆดู ออกมาสวยงามสีสันหน้าใบหวานฉ่ำใบใหญ่ สุโขทัยแรก สุโขทัยหนึ่งค่ะ ยิ่งแล้งยิ่งสวยค่ะเนี่ยสะพังสูงกว่ากออื่นเขาเลย ดูใบนี้สวยมาก หน้าใบเขาจะมีความพร่าค่ะเพื่อนๆพร่าสีชมพู กัดออกมาตามหน้าใบ จริงๆแล้วเขาเป็นบอนที่แบบพื้นสีน้ำตาลนะคะ เขียวอมน้ำตาล แล้วก็กัดชมพูออกมาเป็นแบบผ้าๆเม็ดเม็ดทรายออกมาตามหน้าใบแบบนี้ค่ะ เส้นกระดูกสะดือเป็นสีแดงค่ะ บอนเก่าบอนโบราณค่ะ สุโขทัยแรก สุโขทัยหนึ่ง แล้วก็กระถางนี้ค่ะ กระถางนี้ก็เริ่ม ปรับสภาพตัวเองออกมาให้สวยหน้าแล้งค่ะเพื่อนๆ บอนเก่าบอนโบราณนี่ยายบอกเลยว่าเลี้ยงหน้าแล้งถ้าดูแลดีๆ ได้ชมความสวยของเขาค่ะ หนุมานเข้าเฝ้า ใหญ่ใหญ่มากเลยค่ะเนี่ย แล้วก็สีสันหน้าใบออกมาลายสวยแบบนี้เลย ใบดกค่ะ เพื่อนๆดูค่ะข้างๆกันเนี้ยสวยมากสะพรั่งเต็มกระถาง กอบานสะพรั่งเต็มไปหมดเลยค่ะ อันนี้บอนตระกูลไก่ค่ะ เขามีชื่อว่า ไก่อมรินทร์ บอนเก่าบอนโบราณนะคะไก่อมรินทร์เนี่ย โอ้ดูใบนี้ค่ะเพื่อนๆแดดแสงที่ร้อนจัดไม่สามารถทำอะไรเขาได้เลย สวยจริงๆยิ่งร้อนยิ่งกัดสีสวย ใบก็ดก ก็พอให้ได้ชมแล้วก็วันนี้ก็จะพาชมแต่ต้นที่เขายังมีสภาพสวยๆให้ชมนี่ละค่ะเออเจริญหูเจริญตากันเนาะ ข้างๆกันนี้ค่ะ โอ้อันนี้เป็นบอนป้ายค่ะเพื่อนๆบอนเก่าบอนโบราณอีกเหมือนกันเมื่อสองปีที่แล้ว fever มากคนหันกลับมาเล่นบอนกันใหม่ๆนี่คือบอนที่ คนเล่นบอนตามหากันมากเลยแล้วก็ชื่อเสียงโด่งดังเขามีชื่อว่านางไหมค่ะ เป็นบอนป้าย เขียวกับแดงอยู่ในพื้นใบเดียวกันเขาจำคล้ายๆกับพระนครนะคะเนาะแต่อันนี้เขาเป็นรูปทรงบอนใบไทยค่ะเพื่อนๆนะคะหูเขาจะแหวกไม่ลึกถึงสะดือแล้วก็หูเขาจะปลายแหลมแบบนี้ค่ะ แต่พระนครนี่เขาจะเป็นบอนใบกลมเนาะรูปใบกลมทรงรูปหัวใจ เป็นบอนป้ายเหมือนกันค่ะ กระถางนี้ยายลดเขาด้วยน้ำสาวข้าวเนื่องจากว่าหน้าแล้ง แดดแรง สีเขาก็เลยจะไม่ค่อยจะกัดเป็นสีชมพูมากเท่าไหร่ปกติจะกัดชมพูสวยเลยนะคะหน้าใบเขาเนี่ยเขามีชื่อว่า เพชรพันล้านค่ะ เป็นบอนเก่าโบราณค่ะเพชรพันล้าน เนี่ยค่ะใบยังดกเป็นบอนก้านเขียวค่ะ สวยนะคะแล้วก็ตรงนี้ค่ะอันนี้คลิปที่แล้วให้ดูแล้วค่ะแต่คลิปนี้ก็อดไม่ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของเขาก็เลยพาชมซะหน่อยเนาะอันนี้ดูค่ะเพื่อนๆอู้ใหญ่โตใหญ่มาก เนี่ยค่ะงามวงวัน ด่างป้ายแต่ใบนี้ไม่ด่างไม่ป้ายดูค่ะใหญ่ใหญ่มากเลยดูดูเทียบกับบอนทั่วๆไปเนี่ยค่ะดูใบเขานะคะเออ <laughs> งอกออกมารอบนี้อู้ใหญ่มากเลยอันนี้ใบเก่าเขาที่ด่างป้าย แล้วก็ข้างๆกันนี้แตกกอสะพรั่งเลย นะคะเป็นบอนเก่าโบราณอีกชนิดหนึ่งเหมือนกันพอได้กลิ่นอายของฝนมาเนาะ เริ่มมีฝนบ้างเขาก็จะแตกและ ขึ้นมา โชว์ความสวยให้ได้ชมแบบนี้ค่ะ อันนี้ได้เข้ามาเลี้ยงในนามปาเตะค่ะ งอกมาใหม่ ดูค่ะ ความท่าสีชมพูออกมาตามหน้าใบสวยเลย ปกตินี่ชมพูเขาจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ค่ะ แต่อันนี้เขางอกขึ้นมาใหม่เขามีอาหารสะสมอยู่ในหัว สีสันก็เลยออกมาจะสวยงาม กระถางนี้ อันเก่านั่นแหละค่ะ จากคลิปที่แล้ว แต่ความเปลี่ยนแปลงของเขาสะพรั่งมากเพื่อนๆดู ตอนที่ยายทำคลิปที่ครั้งที่แล้วมีอยู่ใบเดียว คือใบนี้งอกออกมาใบเดียว หลังจากนั้นงอกใบใหม่ขึ้นมาต่อเนื่องคือใบนี้ แล้วก็มามีใบนี้ สวยมากค่ะเพื่อนๆ แต่ละใบดู สะพรั่งใหญ่โต ดูค่ะ ใหญ่มากแล้วก็ป้ายสวยมาก แข็งแรงด้วยค่ะเนี่ย ตั้งแต่ยายเลี้ยงเข้ามาเนี่ยค่ะ ใหญ่ที่สุดแล้วค่ะ ทั้งคราวก่อนๆนู้นที่หน้าฝนทำคลิปไปใบเขาใหญ่ก็จริงแต่แบบยาวๆเรียวๆ แต่รอบนี้ออกมาใบกว้าง หน้าใบกว้าง ตะโพกกว้าง สวยมากเลย เจ้าจักรพรรดิด่างป้ายค่ะ อันนี้ โอ้เป็นไก่อีกชนิดหนึ่งค่ะ พองอกขึ้นมาใหม่รอบนี้ดูหน้าใบเริ่มกัดออกมา เขามีชื่อว่าไก่มเหสวนค่ะ เป็นบอนเก่าบอนโบราณ ตับไก่อีกชนิดหนึ่ง ยายมีบอนตับไก่หลายชนิดอยู่นะคะ อันนี้ได้มาเลี้ยงสะสมเพิ่มเติม เลี้ยงมาเกือบจะสองปีแล้วค่ะ ตอนที่เลี้ยงมานั่นใบเขาจะไม่ค่อยกัดเท่าไหร่ จะเป็นกัดบ้างนิดๆหน่อยๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ทิ้งกอไป ออกมารอบนี้ดูกัดหน้าใบออกมาสวยมาก ยายเห็นบางส่วนเขาจะกัดแดงออกมาเต็มพื้นใบเลยค่ะเพื่อนๆ แต่ของยายเริ่มมีปีนี้ปีที่สองที่เขางอกขึ้นมาใหม่ เริ่มกัดสวยแล้วเหมือนกันค่ะ ไก่มเหสวนค่ะ อากาศร้อนมากแล้วก็ฝนเริ่มทยอยเข้ามาแล้วนะคะ เริ่มมาพร้อมกับลมพายุฝนฟ้าคะนอง ดูแลสุขภาพกันนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง คลิปนี้ลาไปแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ